ตอนแรกว่าจะเล่นกันขำๆนะคุณผู้ชมทำไปทำมาซัดยาวรวดเดียวจบเกือบ สิบสองชั่วโมง
Margaret awoke,
ซึ่งก็ต้องบอกว่า Children of Morta เป็นเกมที่สนุกเอาเรื่องเลยยังไงก็ตาม
startled, a cold sweat clinging to her.
เพื่อไม่ให้เสียเที่ยว The Moof ก็เลยเอาเรื่องราวของเกมเกมนี้มาเล่าให้ฟัง
She gathered her thoughts.
โดยขออนุญาตกำเนิดเป็นช่วงใหม่ไปเลยนะครับว่าเอาแบบย่อๆ episode ที่หนึ่ง Children of Morta
Aged wood creaked,
จุดเริ่ม ต้นของเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในค่ำคืนหนึ่งที่ย่ามาการเร็ตสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นบนผืนป่าที่ห้อมล้อมแล้วก็ปกคลุมด้วยเขามอท่าไว้
echoing through the quiet rooms.
เธอลุกขึ้นจากเตียงแล้วออกเดินทางเพื่อไปเฝ้ามองยอดเขาแหลมเฟี้ยวจาก
Near the house
ไกลๆสิ่งที่เธอได้เห็นนั้นทำให้หญิงชราหวั่นเกรงว่าเหตุการณ์เลวร้าย
stood a shrine to Rhea Dana, goddess and daughter of the land, of Rhea
กำลังจะเกิดขึ้นอีก ครั้งในดินแดนแห่งเรอา
and a being of comfort.
เล่าขานกันว่า Goddess หรือว่าเทพธิดาที่ปกป้องดูแลที่นี่ก็คือเรอาเดนาแต่ดูเหมือนเธอจะหายเงียบไปอย่างปริศนา
Margaret sought answers. But the goddess
และใน มุมมองของผู้เล่นแล้วนะครับ
did not speak.
เทพดังกล่าวดูจะเป็นเรื่องราวที่เป็นตำนานเลยด้วยซ้ำเหมือนกับว่าเราไม่
There was only the faint whisper of something dark.
อาจมั่นใจได้เหมือนกันว่าเธอจะมีตัวตนอยู่จริงๆหรือเปล่านั่นเองทีนี้จากสิ่งที่ย่ารู้สึก ได้มันจึงได้นำ
The only thought in her mind,
ไปสู่ภารกิจตามหาความจริงของครอบครัวเบอร์
has it begun again?
ซันผู้ทำหน้าที่เป็น The Guardian หรือว่าผู้พิทักษ์แห่งหุบเขามอท่าครับ และคนที่เป็นตัวแทนก็คือจอห์นผู้เป็นลูกชายของย่ามาการเร็ตจอห์นได้รับดาบ จากเบนผู้เป็นพี่ชายเขาอำลาครอบครัวแล้วก็ออกเดิน
John's mission from his brother
ทางเข้า สู่อาณาเขตป่า
gave him a kiss
และสิ่งที่จอห์นค้นพบก็คือสัตว์ประหลาดสีม่วงดำที่ไม่เคยปรากฏในดินแดนนี้มาก่อน
and his daughter's hot.
ในขณะเดียวกันต้นไม้บางส่วนก็ถูกปกคลุมไปด้วยสสารสีเดียวกันครับ มันจึงเป็นการตอกย้ำว่าน่าจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นแล้วจริงๆ จนกระทั่งจอห์นได้เจอกับลินดาผู้เป็นลูกสาวคน ที่สองของเขาที่ลอบติดตามมาด้วย
Before him stood Linda, his eldest daughter.
ทั้ง คู่ฝ่าฟันศัตรูไปจนได้พบกับ
Destroying others, they corrupted and distorted, creating even more.
ภาพพิธีกรรมปลุกชีพปีศาจโดย monster ที่เป็น เหมือนลูกสมุนของอันตรายที่ย่าหวั่นเกรง และเรารู้จักสิ่งนั้นในชื่อว่า The Corruption
Both father and daughter gathered their thoughts,
ทั้งสองกลับมาที่บ้านเพื่อบอก
their hearts heavier than before,
ข้อมูลที่ได้มา ย่ามาร์กาเร็ตพอได้รู้ความจริงจึงได้ขยายความ
how bodies stuck between life and death to bolster their ranks.
ให้เราได้ฟังต่อว่าต้นกำเนิดพลังชั่วร้ายของ The Corruption นั้นอยู่บน ยอดเขาเมาท์มอท่าซึ่งจะหยุดเหตุการณ์นี้
Destroy this evil, as the Bergsons of old had done in the past.
ได้เราจะต้องเดินทางไปยังที่นั่น ซึ่งวิธีการดังกล่าวนั้นมีตัวช่วยอยู่ที่ชั้น
They would need the assistance of the sanctuary.
ใต้ดินของบ้านหลังนี้ครับ ย่าจะเป็นคนพาเราลงไปดูและตรงนั้นก็คือสถานที่ที่ซุกซ่อนสิ่งที่เรียกว่า Sanctuary ฟังก์ชันของมันก็คือประตูมิติที่พาเราไปยังตำแหน่งต่างๆบนภูเขา ซึ่งสถานที่ที่เราต้องไปในแต่ละพิกัดนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อตามหาสปิริตทั้งสามตนของเรอาให้เจอ เนื่องจากพวกเขาสามารถรวมพลังกันเพื่อ activate คริสตัลที่อยู่กลางห้องแห่งนี้ และนำพาเราไปยังยอดเขามอท่าได้นั่นเอง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของเกมเกมนี้ครับ
Given to the Bergsons by Rhea herself, the sanctuary was a gateway to the mysterious.
ทีนี้วิธีการเล่าเรื่องของ Children of Morta ก็คือทุกๆ ครั้งที่เราไปใน area ใหม่ได้มากขึ้น หรือว่าในกรณีที่เราตายแล้วกลับมายังจุด checkpoint เกือบทุกๆ ครั้งจะมีcutscene สั้นๆ ให้ผู้เล่นได้ดู ซึ่งผมขอเล่าในเชิงสรุปเป็นภาพรวมให้ฟังนะครับว่า อันที่จริงแล้วแกนหลักของเกมเกมนี้เป็นเรื่องราวของคนในครอบครัวที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน โดยสมาชิกแต่ละคนที่แยกกันไปจะค่อยๆ
And a hero never knows what is awaiting him at the end of
กลับ มารวมกันอีกครั้ง ในตอนแรก จะมีแค่จอห์นกับลินดา เท่านั้นที่เป็นแนวหน้าออกไปต่อสู้กับ ศัตรูย่ามาร์กาเร็ตจะเป็นเหมือนจอมเวทที่คอย
Moving this
activate เสาเวทมนต์ต่างๆ ระหว่างทางและเธอยังเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวเป็นมันสมองให้กับเบิร์ก
still aid the guardians of the harmony
ซันทุกๆคนด้วย คนต่อมาก็คือลุงเบนที่เป็นพี่ชายต่างมารดาของจอห์นครับ
Rhea.
ลุงจะ ทำหน้าที่เป็น blacksmith ที่คอยอัปเกรดเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ
With the new threats looming, Margaret asked Ben to prepare his workshop.
ให้ ทว่าเบนก็เคย มีคนรักที่ต้องแยกทาง กันเธอคนนั้นมีชื่อว่าชีล่า
He would have to take charge of enhancing the warrior family's weapons and armor.
ข้อสังเกตก็คือทั้งสองไม่ได้พบหน้ากันมา นานมากๆแล้ว
Such as these,
เอาละครับ ถัดไปก็คือแมรี่
Mary enjoyed venturing into the nearby grove.
เธอคือ ภรรยาของจอห์นนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกัน สี่ คนได้แก่มาร์ค พี่ชายคนโตที่ปลีกวิเวกไปหาความสงบในป่า คนถัดมาก็คือลินดาผู้หลงใหลในเสียงดนตรีและวิชาการยิงธนู คนที่ สาม ก็คือเควิน เด็กชายที่มีความทะเยอทะยานอยากช่วยครอบครัว
Simply a natural with a blade and would be ready to join his father and sister in no time.
ต่อสู้กับ The Corruption แล้วก็คนที่สี่ ก็คือ ลูซี่ น้องสาวคนเล็กที่สุดที่จะกลายมาเป็นจอมเวทคนเดียวที่เรา
Now,
สามารถใช้ในการต่อสู้กับศัตรู
the fire child
ได้นั่นเอง
was ready.
ทีนี้สถานที่แรกที่พวกเขาไปก็คือ Silk Cavern มันคือถ้ำที่เป็นต้นทางที่จะพาเราไปเจอกับสปิริตตนแรกที่มีชื่อว่าอันเนไอไดอาเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นระหว่างทางนั้นมีหลายอย่างนะครับ ทั้งการไปช่วยผู้คนที่ถูกโจมตีจาก monster หรือว่าจะ
Especially during dark days.
เป็นการช่วยลูกหมาป่าเอาไว้จนทำให้เจ้าหมาน้อยกลายมาเป็นอีกหนึ่งสมาชิกใหม่ของครอบครัวทว่าเรื่องราวก็กำลังบอกเราในอีกด้านหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มีแค่ฝ่ายเราที่พยายามหยุดยั้งหายนะเอาไว้ แต่ The Corruption เองก็ลุกลามจนมาถึงเขตป่าที่ครอบครัวเบอร์ซันอาศัยอยู่ด้วยแล้วเช่นกัน
Poor beasts, all slaughtered. Maybe something had infected them. The corruption was on their doorstep now.
และด้วยสถานการณ์ที่ยากขึ้นเรื่อยๆลุงเบนจึง
For Mary and her children.
ตัดสินใจส่งจดหมายไปหาอดีตภรรยาของเขาเพื่อขอให้ชีล่ากลับมา
His doubts showing, he contemplated his relationship with Aurea, the emotional
ช่วยครอบครัวต่อสู้ กับอันตรายในครั้งนี้ ในขณะ เดียวกันนะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือเดินหน้าต่อไป พวกเขาเอาชนะราชากอบลินลงได้นะครับ และที่เหลือก็คือ Stone Titan ที่เป็นศัตรูสุดท้ายใน part นี้ ก่อนที่จะช่วยสปิริตตนแรกได้สำเร็จ
Being of stone made living.
ประเด็นข้อสังเกตก็คือทุกๆครั้งที่เราช่วยเรอาสปิริตมาได้นะครับ
Finally free of the corruption,
พวกเขาแต่ละตนจะเปิดเผยความลับบางอย่างให้เราได้รู้
the spirit's words took life,
โดยข้อมูลที่ อเน ไอไดอาบอกเล่าให้ครอบครัวเบิร์กซันฟังก็คือเรื่องราวของ Mountain God หรือว่า
forming images to reveal what was hidden from the Bergsons.
เทพเจ้าแห่งขุนเขา ผู้มีนามว่าอู เดิมทีสปิริตทั้งสามตนนั้นเปรียบเสมือนลูกๆของเทพเรอา พวกเขามีหน้าที่สร้างความสงบสุขให้กับดินแดนนี้ตามหน้าที่ของตนครับ
And thus, Spirits Three knelt before the mountain god Ul as the mountain god exacted vengeance on the children of Rhea Dana
ทว่าวันหนึ่งอูได้เชิญพวกเขาทั้งสาม ไปพบ โดยในตอนนั้นเองที่ Mountain God ได้ ใช้พลังแห่งความเคียดแค้นบ่อนทำลาย และ ครอบงำจนทำให้เรอา สปิริตเป็นส่วนหนึ่งของ The Corruption
and tainted Rhea
ฉะนั้นความจริงข้อนี้จึงทำให้เรา แน่ใจได้แล้วว่าต้นกำเนิดของหายนะและความชั่วร้ายนั้นมาจากอูผู้เป็นพระเจ้าแห่งเมาท์มอร์ท่านั่นเอง
with the corruption. Thus was another truth revealed to the Bergsons.
การเดินทาง ขั้นต่อไปคือการตามหาอไนอาราฮาสปิริตตนที่สองที่ซ่อนตัวอยู่ในดินแดนทะเลทรายที่รู้จักกันในชื่อบาราฮัตโดยเนื้อเรื่องที่ถูกเปิดเผยออกมาใน
The truths awaited them, land always wet. Atop it stood Aniraha,
chapter นี้เอาที่สำคัญสำคัญก็จะมีฉากเต้นรำของจอห์นและแมรี่ที่หวนคิดถึงวันแรกที่พวกเขาได้เจอกันครับ
the colossal.
โดยสถานที่แห่งนั้นตั้งอยู่ณอาณาจักรบาราฮัตมันก็เลยไม่น่า
Their minds traveled back to Jovion,
แปลกที่ทั้งสองจะรำลึกถึงช่วงเวลาดังกล่าวเมื่อภารกิจบีบบังคับให้พวกเขา
the celebration day all those years back in Berahat.
เดินทางมายังที่นี่
The day they had met and their hearts played the same song.
เหตุการณ์ที่สองเป็นของย่ามาร์กาเร็ตที่ออกมาดูวิวยามค่ำคืน พร้อมกับครุ่นคิดว่าถ้าโลกของเราไม่มีเทพเจ้าหรือว่าเทพธิดา บางทีโลกอาจจะน่าอยู่กว่านี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งผมอยากให้คุณผู้ชมได้ลองสังเกตสภาพแวดล้อมของโลกให้ชัดๆด้วยนะครับ
The truth
เพราะในช่วงท้ายจะเข้าใจ
hurts sometimes, and often the truth that hurts is hard to share.
บริบทของเนื้อเรื่องได้ มากขึ้น
Margaret was wondering whether the world would just be a better place without the gods and goddesses.
เหตุการณ์ที่สามก็คือเรื่องที่แมรี่ท้องลูก
Mary's worry about bringing a child into this harsh world did not prevent John from making bad jokes.
คนที่ห้าโดยเด็กน้อยคนนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวแปร สำคัญของเนื้อเรื่องในช่วงต่อไปด้วย นอกจากนั้นในขณะเดียวกันที่ฝ่ายแนวหน้ากำลังบุกเข้าไปในรังของศัตรูณ
He would say,
ดินแดนบาราฮัต
"The baby does not seem at all worried, sharp as daggers
ลินดาผู้เผชิญหน้ากับหัวหน้าโจรที่ ถูก The Corruption ครอบงำ เธอได้ใช้ skill ยิงธนูของตนเอง
and soul
เอาชนะหมอนั่นลงได้
lacking its humanity."
แต่ทว่าเรื่องราวเลวร้ายในคราวนี้กลับเกิดขึ้นในบ้านโดยตรงนะครับ เพราะว่ามีใครบางคนบุกเข้ามาเพื่อลักพาตัวแมรี่ไป
Truth was, no one chooses the life of a thief.
Snatched, gone, dread replacing happiness. One body was taken, but two souls were in need of rescue.
การผจญภัยได้หวนกลับมาที่ผืนป่าใกล้บ้านอีกครั้ง ซึ่งตัวละคร สมาชิกในครอบครัวที่ผมเลือก
Vertinous and ravenous, it seized the lesser creature and took it into itself.
ใช้ในการต่อสู้คราว นี้ก็คือลูซี่ the Magician เด็กสาวพลังเวทได้ห้ำหั่นกับเหล่าปีศาจนะ ครับจนกระทั่งเธอ
Move, the Guardian thought, for there was no time to waste.
ตามหา แม่จนเจอ แต่ทว่าคนที่ขวางเรากับแม่เอาไว้ก็คือปีศาจร่างยักษ์ตัวม่วงดำตนนี้ การปะทะกันได้เริ่มต้นและจบลงด้วยชัยชนะของลูซี่ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายถึงความปราชัยของศัตรู ทว่ามันคือกลอุบายที่วินาทีนั้นเอง ย่ามาร์กาเร็ตคือคนเดียวที่สามารถเข้ามาปกป้องลูกหลานของเธอเอาไว้ได้ในที่สุด ซึ่งมันก็หมายถึงการเสียสละชีวิตของเธอด้วยเช่นกัน
Disbelief was not a strong enough word.
ความตาย ของย่าส่งผลกระทบต่อจิตใจทุกคนไม่มากก็น้อย
Denial
แต่ว่ามี เพียงแค่จอห์นกับเบน
was not a luxury left by her mother spoke of a terrible secret,
เท่านั้นที่เพิ่งได้รู้ความลับจากบันทึกของเธอที่ระบุเอาไว้ ว่า เราสามารถ ทำลาย The Corruption ได้ด้วยวิธี
the one way to stop the corruption.
การเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการสังเวยเด็กทารกที่อยู่ในท้อง ของแมรี่ครับสองพี่น้องได้
The only way, she claimed, was to sacrifice their soon-to-be-born child to Ooh, the god of Mount Morta.
รับรู้เรื่องนี้จนได้ แต่ก็ เลือกที่จะเก็บมันเอาไว้เป็นความลับ
It was unthinkable.
จากนั้นหลายวันต่อมาหลังจาก
A hero may fade,
ที่ทำพิธีศพของย่าเสร็จสิ้นนะครับโจอี้สมาชิกคนสุดท้ายของครอบครัวก็เดินทางมาถึง
but they never
ซึ่งความจริงก็คือโจอี้คือลูกชายของลุงเบนกับชีล่า เด็กหนุ่มได้รับจดหมายขอความช่วยเหลือที่เบนเขียนถึงอดีตภรรยาของตน มันจึงทำให้โจอี้ตัดสินใจมาด้วยตัวเองเพื่อร่วมต่อสู้และเพื่อบอกกับผู้เป็น
This man
พ่อที่เพิ่งพบหน้ากันครั้งแรกว่าชีล่า
was their son?
นั้นได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้วอีกด้วยสองพ่อลูกรับรู้ได้ถึงความสัมพันธ์ทางสาย
Ben could not stop staring into Joey's eyes. The eyes through his mind.
เลือดความเศร้าที่ได้ทราบข่าวร้ายนั้นกัดกินจิตใจของเบนนะ
Regret
ครับแต่ทว่าสัมผัสของผู้เป็นลูกชายก็ช่วยพยุงจิตใจเอาไว้ได้
became his companion then. It was not the warmth of the drink,
ทั้งสองตระหนักอยู่ในใจ เสมอว่าอนาคตของโลกนี้ขึ้นอยู่ กับพวกเขา
but his
และวันนั้นเองที่เบนได้พัฒนาค้อนของโจอี้ให้ทรงอานุภาพมากขึ้น เพื่อใช้ในการต่อสู้ศึกที่กำลังจะมาถึง
Joey was ready to fight alongside the other Bergsons to clear a road to that future.
นอกจากนั้นแมรี่ที่อาการดีขึ้นจากการถูกจับตัวไปก็มารับหน้าที่ของมาร์กาเร็ตต่อ โดยที่เธอเริ่มต้นศึกษาวิธีการปรุงยาและก็ตำรับตำราต่างๆของคุณย่าต่อไปครับ
Mary had already started studying Margaret's books of potion making and recipes before the disaster struck.
แต่ทว่าไม่นานอาการป่วยของเธอจากการสัมผัส The Corruption ก็กำเริบขึ้นอีก
She
ซึ่งสมาชิกในครอบครัวคน
now was the warden of his prison.
อื่นๆต้องพยายามหาทางรักษาเธอให้ได้ ในขณะเดียวกันการต่อสู้เพื่อตามหาเรียสปิริตตนที่สองก็ได้จบลงเมื่อเราเอาชนะจอมเวทแห่งบาราฮัตผู้นี้
The air touched him, filling him and ruffling his His words took life,
จากนั้นเรื่องราวก็ได้ เฉลยผ่านภาพที่อันไนอา ราฮาแสดงให้เราได้เห็นคำ ทำนายที่เป็นภาพสะท้อนการต่อสู้ของคนในครอบครัวทุกคนไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหนนะครับ
forming images to him. And so it was their fate to do battle.
แต่ว่าสุดท้ายด้วย จำนวนของ The Corruption ที่มากเกินไปมันก็ทำให้ครอบครัวเบอร์สันไม่สามารถขัดขืนโชคชะตานี้ต่อไปได้
The children of Rhea Dana, on the cusp of victory, would find their world overrun with the corrupted, drowning them.
ในตอนนั้นเองที่จอห์นและ
And when they could fight no more,
คนอื่นๆเลือกสังเวยทารกของตนแด่เทพเจ้า แห่งขุนเขาคำถามก็คือภาพอนาคตเหล่านี้จะเป็นจริง
they would bow to Wu's demands.
ตามที่เห็นหรือ
Vengeance would fall upon the world again,
เปล่า และเมื่อเวลานั้นมาถึงมีเพียงคนในครอบครัว
with still more cruelty and malice.
เท่านั้นที่จะต้องตัดสิน ใจร่วมชะตาในสิ่งที่เลือกไปพร้อมกัน คราวนี้ตัดกลับมาที่การหาทางรักษาแมรี่กันต่อนะครับ ข้อมูลนั้นบอกว่ามีเพียงเมล็ดพันธุ์จากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งเรอาเท่านั้นที่
He knew that somewhere around Kerahat
จะเยียวยาอาการป่วยจาก
was a tree twisting away from Rhea's will.
คอร์รัปชันได้ว่ากันว่าต้นไม้ดังกล่าวซ่อนตัวอยู่ในดินแดนแห่งบาราฮัต แต่ทว่าแม้ต้นไม้ก็ยังถูกครอบงำด้วยพลังความชั่วร้าย ดังนั้นมาร์คผู้เป็นพี่ชายคนโตจึงเป็นตัวละครที่ผมเลือกให้กำราบศัตรูตนนี้ลง แล้วก็นำ Seeds of the Tree กลับไปรักษาแมรี่กันต่อไป
His spirit cracked, his bark splintered, and left behind. A
ยารักษาที่ปรุงขึ้นเพียงเล็กน้อยนั้นทำให้แมรี่อาการดีขึ้นทันตาเห็นนะครับ แต่ทว่าอาการเจ็บปวดจากช่วงที่ป่วยจาก
John to exhale with relief.
The Corruption ก็ทำให้หญิงสาวลืมไปว่าตนเองนั้นใกล้คลอดเข้าไปทุกทีซึ่งเวลา
Was suddenly still. Mary's sickness had made them forget that the ravenous mountain god was after their baby.
นั้นก็มาถึงในอีกไม่ ช้าเธอให้กำเนิดบุตรสาวคนที่ห้าพร้อมกับวินาทีที่อูส่งพลังแห่งความม่วงดำมารับเด็กสาวถึงหน้าบ้าน
Curse!
พลังแห่งแสงสว่างของเรอาปกป้องพื้นที่ภายในบ้านเอาไว้ แต่ที่เหลือต่อจากนี้คือการตัดสินใจของจอห์น เขาได้อุ้มลูกสาวพร้อมกับคิดในใจมาตลอดว่า ถ้าชะตากรรมนี้สามารถทดแทนกันได้ เขาก็จะไม่ลังเลเลยที่จะรับหน้าที่ที่ถูกสังเวยแทนลูกสาว โลกที่มีพระเจ้าอันโหดเหี้ยมแบบนี้มันช่างโหดร้ายซะเหลือเกิน มันเหมือนกับว่าทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นเป็นวัฏจักรที่ต้องวนลูปมาบรรจบกันครั้งแล้วครั้งเล่า โดยก่อนที่จอห์นจะส่งทารกให้นะครับ เสียงและแววตาของผู้เป็นลูกสาวก็เป็นเหมือนสัญญาณที่บ่งบอกถึงความหวัง บ่งบอกถึงการมีชีวิตและจะต้องไม่มีใครในครอบครัวต้องเสียสละอีกต่อไปแล้ว สุดท้ายสิ่งที่จอห์นเลือกก็คือการหยิบดาบขึ้นมาพร้อมกับบอกกับตนเองว่าย่ามาร์กาเร็ตผู้เป็นมารดาของเขาคือคนสุดท้ายที่เขาจะยอมเสียสละให้กับเรื่องพวกนี้
This could not be the end. No. Grandma had already sacrificed herself for them. There would be no more sacrifices.
ดาบที่จอห์นฟาดฟันก็คือการประกาศจุดยืนของ ครอบครัวว่าเบิร์กซันจะไม่ยอมก้มหัวให้กับชะตากรรมเดิมๆอีกต่อไป
Together, they were going to break that cycle and defeat unjust fate.
ดวงตาของพวกเขาทุกคนมุ่งมั่นเป็น หนึ่งเดียวว่าจะต่อสู้เพื่อชีวิตและเพื่อโฮ
And the look in their eyes
ปหรือว่าความหวังที่เป็นชื่อของทารกหญิงผู้นี้นั่นเอง
became one of resolve. For life. For hope.
เราจะกลับมาที่การเดินทางตามหาอานายาซาราวาหรือว่าสปิริตตนสุดท้ายณดินแดนภูเขาไฟและเครื่องจักรที่รู้จักกันในชื่อเทอราลาวากันต่อครับซึ่งในฝั่งหนึ่งเราจะเห็นการมุ่งไปข้างหน้าของตัวละครในครอบครัวแต่ว่าในทางสวนกลับนะครับเราก็จะเห็นฝ่ายเทพอูที่ใช้พลังม่วงดำของเขาครอบงำผืนป่าและสิ่งมีชีวิตโดยรอบอย่างหนักหนารุนแรงไม่แพ้กันเลยเลยครับ เอาละครับผมขออนุญาตข้ามไปในตอนที่เราชนะ Creator of Jin ผู้เป็นบอสรองสุดท้ายของเกม โดยจากนั้นเราจะปลดปล่อย อาร์ ไอ อาร์ ซาราวาสำเร็จในที่สุด ซึ่งภาพที่เฉลยจาก Rhea Spirit ตนสุดท้ายก็คือต้นกำเนิดของพีระมิดที่ลอยมาจากนอกอวกาศ ก่อนจะ landing สู่โลกที่เราเรียกที่นี่กันว่า
Excitement filled the empty space.
Land of Rhea นั่นเอง
The promise made was now a promise fulfilled. The rock appeared on the horizon, and the boundless wonder ended. Journey had met destination, and the vagabond son of the heavens became the mountain god.
คนที่เดินทางลงมาจากยานลอยฟ้าผู้นั้นก็คืออูที่ได้กลายมาเป็นพระเจ้าของดินแดนนี้ ซึ่งคนแรกที่เขาได้พบเจอก็คือบุตรสาวแห่งเรอาผู้มีนามว่าเร
Music,
อาเดนา
his breath caught when the daughter of Rhea stole his heart.
ทั้งสองพบรักและ ก็อยู่เป็นคู่กัน องค์ความรู้ของอูช่วยพัฒนาศักยภาพของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บน
Mates
โลกนี้
joined in happiness.
ส่วนเรอาเดนาก็สร้างสปิริตทั้งสามตนให้ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ดินแดนทั้งหมด
Ooh.
ภาพได้แสดงให้เห็นต่อว่าทั้งสองอยู่อย่างมีความสุขมานับพันปี
And they lived a thousand years in bliss until Rhea Dana
จน กระทั่งเรอาเดนาได้ให้กำเนิดลูกสาว ค วามริษยาที่อูมีต่อ ผู้เป็นลูกที่แย่งความสนใจของคนรักของเขาไปทำให้เกิดความเกรี้ยวกราดขึ้นระหว่างคนทั้งสองครับ
bore him a daughter. The mountain envied the child,
เมื่อนั้นเรอาเดนาจึงตัดสินใจอำลาอูเธอหายตัวไปอย่างเงียบๆ
furious.
แต่ว่าความแค้นของอูนั้นยังไม่สิ้นสุด เขาได้สาปแช่งบุตรสาวผู้นั้น
Devoid of corruption,
และการกระทำดังกล่าวก็เป็นบ่อเกิดของ
cursing the name of Rhea Dana's daughter, he descended
The Corruption ที่ฝังรากลึกในจิตใจและ ร่างกายของเทพเจ้าแห่งขุนเขาผู้นี้
into resentment. Thus was the truth revealed to the Bergsons and the origin of the corruption.
เอาเลยครับ นอกจากนั้นการที่เรารวบรวมสปิริตได้ครบทั้งสามตน ประตูสู่ยอดเขามอท่าก็ได้เปิดออก และเมื่อข้ามไปแล้ว นี่คือการเผชิญหน้ากับ Last Boss ของจริง เขาก็คือ U The Origin of Corruption ซึ่งการต่อสู้นั้นจะจบลงยังไง และเรื่องราวในช่วงท้ายสุดจะนำไปสู่บทสรุปแบบไหนผมขออนุญาตให้คุณผู้ชม
On the throne, the mountain god U himself
ได้ชมด้วยตัวเองนะครับ โดยเมื่อดูจบแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นหรือว่าตีความเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้ยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยน กันนะสุดท้ายวิดีโอ
inside him, consuming and uncontainable.
นี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
The Bergsons knew that this was the final step. Love must prevail over hatred.
The Supreme One, master of all and master of nothing. His greatest fear was made absolute. He was left alone. Left alone to his misery and failure, to the unending cycle of despair and pain. He wished for its end, wished to bathe in an eternal darkness. Mercy prevailed as the wheel had turned back to kindness. That which was expelled from the heart returned. All the time apart melting away, along with all the pain, all the sadness, and all the misery. Land met sky, two became one. Love ignited rapture as innocence flooded the space between breaths. Happiness and curiosity weaved, mixed, and tangled in a dance a millennium in coming. As the one ascended, but will never leave, a family looked upon the mountain and land over which they were given ward. A family left exhausted was now more complete than before. A god once stricken with grief was now whole. And a land once cast into chaos was now left in serene balance. As the story comes to its conclusion, remember this. When the time spent in this land is looked back upon, when daring feats are recited along with victories and defeats, remember that it was not a tale of heroes or villains, nor of good and evil, but one of family, and above all else, a tale of love.
Go now, Guardian, and never forget.